สวัสดีครับอยู่กับไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผมก็วันนี้มาตอบคำถามเนาะมีพี่ท่านหนึ่งถามว่าอุปกรณ์ในการห่อฝรั่งที่สวนเราใช้อยู่มันมีอะไรบ้างก็เดี๋ยววันนี้มาแนะนำให้ดูว่า มีอุปกรณ์ชิ้นไหนบ้างที่เราใช้ในการห่อฝรั่งแล้วก็ทำให้ห่อไวขึ้นก็เดี๋ยวตามมาดูกันก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนไปโอเคเดี๋ยวตามมาดูกันเลยว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างโอเคครับ ก็อย่างแรกเลยเนาะที่แม่กับผมจะใช้อยู่ประจำก็คือนี่ เอี้ยม ตัวเอี้ยม ตัวจริงๆมันเป็นผ้ากันเปื้อนธรรมดาเนาะแล้วแม่เขาตัดด้านบนออกแล้วก็ให้เหลือผ้าผูกไว้อย่างนี้อ่ะผมใส่ดู เราก็จะผูกไว้ประมาณนี้ อันเนี้ยพอดีไปที่สวนพี่ธนพรมาแล้วเห็นแกใช้แบบนี้แม่แกเลยเอามาลองทำตามดู ก็สะดวกดีครับ นี่นะเราก็จะผูกไว้อย่างนี้ ปึ๊บ อ่ะทีนี้มาดูอุปกรณ์ใน กระเป๋ากันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมหยิบอีกสองอันอันนี้ผมไปวางไว้ เนี่ยเนาะอันดับแรกก็คือขวดน้ำหมักนมอันนี้ใส่น้ำหมักนมที่ผมเคยก็ขวดนี้ใส่น้ำหมักนมผสมน้ำหมักนมไว้1ช้อนโต๊ะกับน้ำเต็มฟอกกี้เนี้ยอันนี้เคยทำคลิปไว้ในคลิปก่อนๆหน้านี้เนาะ ก็ลองตามดูในช่องเราเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะให้ก็ได้แล้วก็ น้ำหมักนมนะอย่างแรก อย่างที่สองคือ แม็กกับลูกแม็กอันนี้ขาดไม่ได้เลย เดี๋ยวจะให้ดูว่าแม็กกับลูกแม็กเอาไว้ทำอะไร อย่างต่อไปก็คือนี่ ถุงห่อเนี้ยมันเป็น สำเร็จรูปอะเนาะเราทำเองก็คือเอากระดาษมาพับก็ทำคลิปไว้แล้ววิธีทำถุงกระดาษเนี้ยเนาะก็เดี๋ยวแปะลิงก์มาให้อีกทีนึง อย่างแล้วก็ นี่อีกอย่างที่ขาดไม่ได้เลยคือแปรงสีฟันแปรงสีฟันเนี่ยจะใช้ทำความสะอาดผลแล้วก็เด็ดก้นผลฝรั่งออกแล้วก็ใช้แปรงในถูแล้วก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักตัวนี้ เนี่ยนะ แล้วก็ห่อแล้วก็แม็ก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะติดไปด้วยตลอดก็คือ กรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่งเนี่ยก็เวลาเราห่อเนี่ยเราก็จะคอยตัดแต่งกิ่งไปเรื่อยๆก็ กิ่งไหนไม่ดีกิ่งไหนหักอะไรเงี้ยเราก็ตัดทิ้งไปเรื่อยๆกิ่งไหนมีโรคแมลงก็ตัดทิ้งไปเรื่อยๆนี่ครับก็อุปกรณ์ก็มีเท่านี้ส่วนวิธีห่อก็มีอยู่ในคลิปอยู่แล้วผมก็ทำไว้หลายคลิปอยู่เหมือนกันก็ลองหาดูในช่องกันเนาะ หรือใครอยากได้คลิปหาไม่เจออะไรเงี้ยก็คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ โอเคก็ประมาณนี้เลยครับก็ทำให้ทำงานได้ไวขึ้นเพราะว่าเราเตรียมถุงไว้แล้วนี่ถุงเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมวางไว้ก่อน ถุงเป็นแบบนี้ปุ๊บเราก็แหวกรูไว้อย่างนี้ แล้วก็สวมเข้าไปที่โหลดผลแล้วก็แม็กปิด ก็ ก่อนที่จะแม็กถุงอะไรพวกนี้เราก็ทำความสะอาดผลแล้วก็ฉีดพ่นด้วยน้ำหมักนมก็ทำให้ผลฝรั่งเราขาวสวยแล้วก็มีความกรอบมาก เนี่ยครับก็เป็นอุปกรณ์ที่ใช้อยู่ตลอดเลย เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่ใช้ในการห่อฝรั่งส่วนใครส่วนสวนไหน จะมีอะไรมากกว่านี้อันนั้นก็แล้วแต่คนนะเนาะที่สวนผมก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ก็ เราก็จะใส่ทุกอย่างไว้ในเอี้ยม ตัวนี้ใส่ไว้นี่ ปึ๊บ แม็กลูกแม็ก แล้วก็แปรงสีฟันใส่ไว้ข้างนี้ นี้ กรรไกรตัดกิ่งก็ใส่ไว้ข้างนี้ อย่าลืมใส่หมวกด้วยร้อนช่วงนี้ นะครับก็พร้อมห่อฝรั่งแล้ว ก็เป็นวิธี การห่อฝรั่งอุปกรณ์ในการห่อฝรั่งของสวนเราก็มาแนะนำให้พี่ที่ถามเข้ามาได้รับชมกันว่าเผื่อใครเอาไปประยุกต์สวนไหน เอาไปประยุกต์แล้วสามารถทำได้ไวสะดวกห่อผลได้เร็วขึ้นก็ แล้วแต่ตามความถนัดของแต่ละคนเลยที่สวนเราใช้แบบ วันนี้เราก็เลยมาเล่าให้ฟังโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะมา แนะนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการห่อฝรั่งทั้งหมดของไร่คำกวี ส่วนใครมีคำถามแนะนำติชมก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาคุยกันได้มาสอบถามกันได้แล้วก็ใครอยากโทรมาปรึกษาปลูกฝรั่งแล้วไม่ดีมีโรคมีแมลงอยากทำแบบอินทรีย์แบบสวนเราผมทุกคลิปผมใส่รายละเอียดในการติดต่อไว้แล้วชื่อเบอร์โทร Line Face YouTube Facebook ส่วนตัว Facebook Fanpage ก็แปะไว้ให้ทั้งหมดแล้วก็ยินดีตอบคำถามพี่ๆทุกท่านที่ใจรักในการทำเกษตรอินทรีย์ใครอยากทำสวนผสมผสานเกษตรอินทรีย์ก็ปรึกษากันได้ใครอยากให้ออกแบบพื้นที่ให้ ก็ลองส่ง แปลนพื้นที่มาว่าอยู่ตรงไหนพิกัดเท่าไหร่ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมจะมาช่วยออกแบบพื้นที่ให้เพราะว่าส่วนทั้งหมดเนี่ยผมก็ออกแบบเองทั้งหมด ก็ อาจจะแล้วแต่ภูมิประเทศภูมิอากาศภูมิสังคมของแต่ละที่ด้วยคือการออกแบบสวนเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเหมือนแพทเทิร์นเหมือนกันทุกที่ก็เอาให้เหมาะสมกับชีวิตประจำวันเราคราวนี้ก็ประมาณนี้มาแนะนำอุปกรณ์ในการห่อฝรั่งเนาะก็มีเท่านี้เองก็ง่ายๆครับอะไรก็ได้ง่ายๆถ้ามันยากแสดงว่ามันผิดอันนี้เป็นสโลแกนของพี่โจนจันแดเนาะก็เป็นอะไรที่ผมยึดถือมาตลอดครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้ก็ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไร่คำกวีเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับตามนี้เนาะเดี๋ยวมันเด้งขึ้นมา ใครมีคำถามแนะนำติชมก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปเลยก็ได้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ